IUD หลุดลงมาอยู่ตรงปากมดลูกนะคะหมอก็ดึงออกมาเลยปรุด สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ กลับมาแล้วอีกครั้งในรอบหลายเดือนเลยก็ว่าได้นะคะอ้อสวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้วันที่ 11 นะคะ วันอังคารที่ 11 เราทำคลิปวิดีโอนะคะ ฉากหลังก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าเราย้ายบ้านนะคะ เรามาอยู่บ้านหลังใหม่แล้ว แต่ว่าเราก็จะมีกำหนดย้ายบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่าเราหายไปไหนจริงๆเนี่ยเราหายไปมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าฉันไม่มี passion ทำคลิปวิดีโอนะคะดิฉันก็เลยไม่ทำเลย ก็คือแบบว่าปล่อยไปเลยไม่ทำไม่ตัดต่อไม่ถ่ายอะไรทั้งนั้น กลางปีที่ผ่านมาก็คือช่วงมิถุนา 2021 นะคะ เราเริ่มได้แบบได้งานไง ได้งานก็แบบว่าอยากจะทุ่มเทกับงานนะคะ แล้วก็คือหายไปเลย พอเริ่มได้เข้าทำงานเนี่ยก็เหมือนเป็นการปรับตัวกับตัวเองว่าต้องตื่นเช้าตื่น คือมันต้องเป็น routine อะเนาะเป็นกิจวัตรประจำวันว่าทุกวันต้องไปทำงานทำงานเสร็จกลับมาบ้านกลับบ้านทำอาหารกินข้าว พักผ่อนร่างกาย ฮิวตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าไปทำงานเนี่ยก็ต้องแบบเราเต็มที่ไงเต็มที่กับการทำงานก็คือใช้ energy ทุกอย่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อยละขี้เกียจไม่อยากจะทำคลิปวิดีโอ แล้วก็สถานการณ์ที่นี่เรื่องโควิดอัปเดตอัปเดตอะไรอ่ะไปดูข่าวเอานะคะ อัปเดตที่นี่คือไม่ค่อยได้ตามข่าวก็คือไม่ค่อยได้อ่านข่าว เพราะว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเลย ตั้งแต่ที่มีโควิดมา มันก็มีวัคซีนมา ทุกคนก็ไปฉีดวัคซีนบางคนก็ไม่ฉีด คือไวรัสก็หายไป หายไปพักนึงก็กลับมา อันนี้คือโฮมี่นะคะ อยู่บ้านกับโฮมี่น้องชื่อโฮมี่นะคะ โอเค กลับเข้ามาสู่เหมือนเดิมนะคะ คลิปคลิปหนึ่งของเรานะคะทั้งที่เราทำทั้งปีเลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นคลิปที่บูมที่สุดก็คือคลิปทำเกี่ยวกับ IUD นะคะ EP 1นะคะ ก็คือคนดูเยอะมากในชีวิตนะคะก็แบบว่าโอ้ยทุกคนสนใจนะคะ ผู้หญิงหลายๆ คนก็คือมีการคอมเมนต์เข้ามาถาม บางคนก็มา DM ส่วนตัวมาถามนะคะ ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงจริง ๆ แล้วก็อยากมีข้อมูลเยอะขึ้นเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคลิปเรามันมีประโยชน์อะทุกคน อัปเดตการ ใส่ IUD ของเราล่าสุดนะคะ ต้องขอบอกกับทุกคนก่อนว่าณตอนนี้เราไม่ได้ใส่ IUD แล้วนะคะ ก็คือถอดออกไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ในตัวในร่างกายแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว เราไม่ได้ตั้งใจจะไปถอด IUD ออกนะคะ วันนั้นที่เรา นัดกับคุณหมอ นัดเสร็จปุ๊บ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะปวดท้องน้อยด้านซ้าย ปวดทุกเดือน ปวดเหมือนก่อนประจำเดือนจะมา แล้วก็ปวด ปวดอยู่ข้างเดียว ปวดแบบปวดลามไปถึงขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะมีเส้นเอ็นตรงขา ต้นขาเนาะ แล้วก็ปวด ปวดแค่ด้านเดียวด้านซ้าย แล้วก็รู้สึกว่า เธอฉันไม่ปกติ บอกสามีว่าเธอ rendez-vous ให้ฉัน rendez-vous ก็คือ นัดหมอให้ฉันเลย ฉันต้องการอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน ฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะเนาะ นางก็นัดกับคุณหมอนะคะ หมอ คือหนูเนี่ยมีปัญหาคือหนึ่งคือหนูเจ็บท้องด้านซ้าย หนูไม่รู้เป็นอะไร IUD เคลื่อนหรือเปล่า ห่วงอนามัยมันเป็นอะไรยังไง แล้วก็คือ หนูมีกลิ่น กลิ่นของน้องจุกจูหนูเนี่ยมันมีกลิ่น กลิ่นมันแรงมาก กลิ่นแล้วมันก็เหม็น เหม็น เหม็นมากคุณหมอ สรุปแล้วคือคุณหมอพูดอีสาน โอ้ย พูดลาวนะคะ สื่อสารกันด้วยภาษาลาวนะคะ ฉันก็เป็นคนอีสาน ฉันก็พูดลาวได้เนาะ เว้าลาวได้ เว้าลาวกับหมอ หมอก็บอกว่า เออ ซั่นขึ้นไปเลย ขึ้นไปเตียงนอน สิตรวจเบิ่งว่าเธอมันมีพยาธิเนาะ มีพยาธิอยู่ในอีปี <laughs> คือหมอก็เลยให้ขึ้นไปตรวจ พอถ่างขาออกปุ๊บ หมอก็เลยดม อ้าว หมอดมจริงๆ เด้ หมอบอกว่า โอ้ มันก็กลิ่นปกติเด้อนี่น่ะ สิดมบ่ ว่าซั่น <laughs> ฉันก็เลยบอกว่า ไม่ค่ะหมอ ดมมาแล้วตั้งแต่บ้าน คือมันเหม็น สำหรับเรามันเหม็น แต่หมอบอกว่าปกติ กลิ่นนี้คือปกติ โอเคค่ะหมอ หลังจากนั้นหมอก็เลยสอดไอ้ที่ว่าเวลาคนท้องอะนะ เขาสอดเข้าไปทางช่องคลอดดูแบบอัลตราซาวด์เด็กอะเนาะ ทางช่องคลอดอะมันมีกล้องอะนะ กับอันนั้นอะ หมอก็เลยสอดเข้าไป หมอบอกว่า เอ้า ปกติหล่อน เธอ คือ IUD ของเธอมันเคลื่อน เธอทำไมเธอไม่ท้อง หมอพูดอย่างนี้เราก็ตกใจ ตกใจว่า เออ ทำไมมันไม่ท้อง ดิฉันก็คือเป็นชะนีที่อยากมีน้องมาก อยากมีลูกมากนะคะ แล้วก็แบบแอบตกใจว่า เออ มันเป็นหยังมันบ่ท้อง คือมันเคลื่อนตั้งแต่ตอนไหน เคลื่อนมา คือหมอเขาก็ส่องนะ มันจะเป็นแบบ เป็นโพรงเนาะ โพรงมดลูกของเราอย่างนี้เนาะ เอาแบบรวมๆอะเนาะ ส่องเข้าไปปุ๊บ หมอบอกว่า IUD มันควรจะอยู่ตรงกึ่งกลางในโพรงมดลูกอะเนาะ แต่หมอเขาก็หา หาปุ๊บ หมอบอกว่า คือมันหลุดลงมาตรงปากมดลูกของเรา คือหลุดออกมาเลย แล้วหมอบอกว่า เอ้ย ตอนมีเพศสัมพันธ์มันไม่เจ็บหรอ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันปั๊บปั๊บปั๊บ หรือว่ามันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รุนแรงอะเนาะ มันก็จะสามารถทิ่มข้างในปากมดลูกของเราได้ แล้วเพราะว่ามันก็เจ็บนะหมอ มันไม่รู้ว่าเจ็บเพราะว่าอีนี่มันทิ่ม หรือว่าเจ็บเพราะว่ามันทำรุนแรงอะเนาะ เราก็ไม่รู้ หมอก็เลยบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเอาออก นั่นแหละค่ะ พูดมาเยอะๆ ก็คือ IUD หลุดลงมาอยู่ตรงปากมดลูกนะคะ ก็คือหลุดลงมาตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วหมอก็บอกว่า คือหมอที่ทำให้เขาไม่ follow up เขาไม่ check up เขาไม่นัดให้ไป follow up เลยเหรอ ปกติมันต้องทุก 1 เดือน 2 เดือน 6 เดือนนะ ใช่ไหม เราก็ ไม่รู้เรื่องสรุปก็คือหมอก็บอกว่าโอเคจะต้องเอาออกเดี๋ยวนี้ตอนนี้ เราก็ โอเคหมอว่ายังไงก็ต้องออกถูกไหมอ้าขาอยู่อย่างนั้นคือเราบอกว่าไม่หมอฉันไม่เอาออกมันก็แบบ ยังไงใช่ไหมสรุปหมอก็ดึงออกมาเลยปรุด ดึงออกเลยค่ะ และตอนนั้นนะเวลานั้นก็คือเจ็บพลิบ แล้วก็รู้สึกแบบอ้าวแล้วยังไงต่อชีวิตสรุป ในมหากาพย์การใส่ IUD ของเรานะตอนนี้คือหมอก็ให้กินยาคุมนะคะเรากินยาคุมมาได้ เดือนหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ ก็นั่นแหละก็คือกินยาคุมตอนนี้นะคะสำหรับคนที่สงสัยหรือว่ากำลังคิดว่าเอ้ยแล้วคือฉันคือดูคลิปเธอแล้วฉันไปใส่ IUD มาแล้วแล้วยังไงฉันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบเธอไหมก็คือแนะนำจากเรานะคะคือเราเนี่ยใส่ IUD เนี่ยเรารู้สึกว่ามันดีสำหรับเราคือเราไม่ต้องไป กินยาไม่ต้องไปฉีดยาคุมไม่ต้องไปใต้ท้องแขนหรือว่าอะไร อย่างหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจแล้วไปใส่ IUD คือห่วงอนามัยเข้าไปในมดลูกของเราแล้วนะคะคือจะต้องไป follow up กับคุณหมอเรื่อยๆนะคะ1เดือน2เดือน6เดือนคือไปดูว่าตำแหน่งมันโอเคไหมหรือว่ามันมีอักเสบกับมดลูกของเราไหมมันโอเคกับ ร่างกายของเราไหมนะคะคือของเราเนี่ย ไปใส่มาแล้วแล้วก็ไม่ได้ไป follow up นี่คือความผิดพลาดของเรานะคะคือทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะดูคลิปแล้วก็แบบว่าโอ๊ยสุดท้ายแล้วคืออะไรอะไร คือ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เลื่อนคลิปมาจนถึงตอนจบแล้วก็ไม่รู้สาระอะไรใช่ไหมเราจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานะมันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะตอนที่เราวันที่เราไปหาหมอเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะต้องเอา IUD ออก เข้าใจไหมคะทุกคนพอแล้วเขาให้เราเอา IUD ออกปุ๊บเราก็แบบ เอาแล้วยังไงสุดท้ายเขาก็คือให้เรากินยาคุมนะคะตอนนี้คือเรากินยาคุมมาได้1เดือนแล้วยาคุมก็ กินทุกวันนะคะคือยาคุมของเราอยู่ตรงไหนอยู่ไม่ได้อยู่กับเราตอนนี้นะคะยาคุมเนี่ยเขาก็จะให้มา วันที่เราไปหาหมอแล้วไม่มีประจำเดือนเนาะเดือนนั้นเป็นเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะ ใช่ไหม พฤศจิกาใช่แล้วหมอก็เลยบอกว่าการกินยาคุมนะคะ <laughs> ฟังดีๆนะคะเพราะวันนั้นดิฉันก็คือลืมไปแล้วหมอบอกอย่างลืมไปเลยนะคะ ก็คือกลับบ้านมาหมอบอกว่า เดือนหน้าวันแรกที่มีประจำเดือนให้กินยาคุมตัวนี้ให้กินไปเลย กินจนหมดแผง หมดตอนไหนเดือนไหน แล้วก็ให้หยุดไปอีก1อาทิตย์โอเค พอ หยุดไป1อาทิตย์ก็มาเริ่มแผง2แผง2กินไปหยุดไปอีก1อาทิตย์อะไรประมาณนี้คือเราเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะทุกคนอย่าถามแล้วว่ายาคุมแบบนี้กินยังไงตอนไหนคือถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีข้อมูลเนี่ยเราไม่อยากจะบอกเราไม่อยากจะอธิบายเยอะเพราะว่าคุณสามีเป็นคนดูนะคะเป็นอย่างทำไมต้องให้สามีดูเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสมันเป็นยาคุมของคนฝรั่งเศสหรือว่ายาคุมที่ไทยอาจจะเหมือนกันแต่ว่ามันเขียนในภาษาฝรั่งเศสเข้าใจไหมคะทุกคนคุณสามีก็เลยรับผิดชอบหน้าที่ โทรหาแม่นางโทรหาน้องสาวนางว่ายาคุมนี้มันเริ่มกินยังไงหยุดยังไงเวลายายังไงนะคะสรุปอีฉันก็คือเป็นคนแค่กินยาเข้าไปนะคะทุกวันทุกวันทุกวันนะคะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้สนใจเรื่องว่าหยุดยังไงกินยังไงนะคะเพราะฉะนั้นรู้คร่าวๆแค่นี้ไม่อยาก จะแบบว่าพูดว่า รู้ดีไงถ้าเกิดว่ามันเอฟเฟกกับคนอื่นมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็น ข้อมูลที่เป็น Public ตอนนี้ถ้าเราลง YouTube เข้าไปปุ๊บแล้วคนไปกินตามคนไปทำตามอะไรเงี้ยเนาะทุกคนก็จะรู้สึกว่ากูทำตามอีนี่แหละและอีนี่ก็คือเป็นจุด เริ่มต้นของหายนะในชีวิตกูแบบนี้ไม่โอเคนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะทำอะไร ดูข้อมูลดูคลิปเราโอเคดูให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลใช่ไหมแล้วไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น วันนี้นะคะสรุปแล้วไม่ได้ใส่ IUD แล้วนะคะไม่ได้ใส่มา2เดือนแล้ว คือ ทำไมทุกคนถามว่าแล้วทำไมไม่รีบมาบอกใช่ไหมคือเราจะบอกว่า เราก็ช็อกอยู่เหมือนกันว่า แล้วทำไงแล้วจะต้องอะไรยังไงเราก็เลยอยากจะกินยาคุม ลองกินยาคุมก่อนเพราะว่าเราก็ไม่เคยกินยาคุมมาก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่ายาคุมเนี่ยมันเอฟเฟกต์ยังไง เข้าเรื่องนะคะเข้าเรื่องก็คือ เอฟเฟกต์ของการกินยาคุมครั้งแรกในชีวิตของเรานะคะยาคุมที่เรากินเนี่ยคุณหมอเขาก็สั่งมา สั่งจากคุณหมอนะคะไม่ได้ไปซื้อแบบว่าที่ร้านขายยาแล้วก็บอกว่าฉันจะกินยี่ห้อนี้กินแบรนด์นี้กินเท่านี้อย่างนี้ไม่ได้นะคะที่นี่ก็คือ ใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้นนะคะคุณหมอเขาสั่งมาว่าระดับเธอเนี่ยกินอย่างนี้นะคะกินชนิดนี้นะคะโอเคฉันก็ไปที่ร้านขายยายื่นใบสั่งยาให้เขาจริงๆไม่ใช่ฉันไปสามีไป <laughs> นะคะ สั่งปุ๊บเขาก็เอา ยี่ห้อนี้แบบนี้อย่างที่ ใบสั่งยาของคุณหมอกลับบ้านมาเดือนหน้า รอวันที่มีประจำเดือนครั้งแรกนะคะประจำเดือนครั้งแรกประจำเดือนวันแรกของเดือนถัดมานะคะฉันก็เริ่มกินยา ไปเรื่อยๆ3วันแรก ฟังให้ดีๆนะคะไม่รู้ว่าเป็นผลกระทบจากเราคนเดียวหรือว่าเป็นเพราะยาหรือว่าเป็นเพราะช่วงนั้นเราเหนื่อยเราทำงานหนัก หรือว่าเราใช้ชีวิตแบบ ไม่ถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ3 วันแรกเรากินยาไปเราเริ่มรู้สึกว่ามือข้างขวาของเราเนี่ย มันล็อกมันฝืดมันทำอย่างนี้ไม่ได้ มันแน่น มันปวดข้อปวดข้อ โดยเฉพาะข้างนี้บ่ฮู้เป็นหยังข้างนี้บ่เป็นข้างซ้ายนี่บ่เป็นเป็นข้างขวาข้างเดียวเอาแล้วมันเป็นหยังบัดนี้ ทำงานหนักไปหรือเปล่า หรือว่ายกของหรือว่าตอนที่เราทำงานเนี่ย เราทำผิดวิธีหรือยังไง แล้วมันประจวบเหมาะกับตอนที่เรากินยาเนาะทุกคน ไอฉันก็เกิดอาการ panic ขึ้นมา ฉันก็คือเป็นคนที่อยากจะมีลูกอยากจะมีน้องอยู่แล้วใช่ไหม plan อยากจะมีน้องเร็วๆแล้วฉันก็จะรู้สึกว่าอะไรที่มันจะแบบผลกระทบกับชีวิตของฉันฉันก็จะโจมตีเลยฉันบอกสามีของฉันเลยว่า เธอในยานี้อย่างนี้มันทำให้ฉันไม่โอเค ยาตัวนี้เนี่ย ฉันไม่อยากจะกินต่อ เพราะมันจะทำให้ฉันเกิดอาการอะไรกับร่างกายฉันก็ไม่รู้ ก็ปวดมือทีเนี้ย ปวดข้อปวดปวดอยู่งั้น ปวดไปทำงานแล้วก็ทำงานเราคืองานที่เราทำตอนนี้อ่ะทุกคนยังไม่รู้สิ ฉันไม่ได้อัปเดตใช่ไหม งานที่เราทำคือเราทำงานซูชินะคะ โอ้ยทำงานซูชิหน้าตาอย่างนี้ทำงานซูชิ มันเป็นแบบว่าเป็นบูธนะเป็น corner corner คืออะไร corner ไม่รู้ที่นี่เขาเรียก corner เป็นเหมือนบูธนะคะ เป็นบูธเป็นแบบขายซูชิเนาะเราก็เข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วเราก็ทำซูชิ แล้วเราก็เอาเข้าไปแช่ในตู้เย็นข้างๆบูธของเรา แล้วคนก็จะมาเลือกซื้อหยิบไปแล้วก็ทำคนก็จะซื้อหยิบไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราปรากฏว่า เราปวดมือ แล้วเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะยาหรือเปล่าไง สรุปหญิงเข้ามาเวิร์นเวอร์สรุปก็คือ นางก็โทรหาน้องสาวนาง ทำไมต้องโทรหาน้องสาวโทรหาแม่ตลอด เพราะว่าน้องสาวนางก็กินยาคุมตัวนี้มาก่อนแล้วหลายปีแล้วนะคะ คือเขาใช้วิธีการคุมกำเนิดด้วยการกินยาคุม แต่ของเราก็ดันไปเสนอหน้าใช้วิธีการใส่ห่วงอนามัยนะคะ แล้วแม่ของนางก็มีประสบการณ์ทั้งสองวิธีนะคะ ทั้งสองอย่างนี้นางก็ต้องโทรหาน้องสาวน้องสาวก็เลยบอกว่า ต้องกินน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ของยาที่แบบว่า มันไปล็อกมันไปอะไรสักอย่างนึงแต่คือสรุปก็คือให้กินน้ำเยอะๆเราก็รู้สึกว่า เวลาผ่านไปจนถึงตอนนี้กินยามาได้1 เดือนนะคะ คือนิ้วมันก็กลับมาโอเค อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเรากินน้ำไม่เยอะ คือจริงๆแล้วเราเป็นคนที่กินน้ำไม่เยอะเลย เป็นคนที่ไม่กินน้ำเลยแบบว่า คืออยู่ที่ทำงานเนาะมันต้องยืนตลอด ลักษณะการทำงานของเราคือเราต้องยืนทำงานตลอด เราจะมีเวลาพักกินข้าวแค่30 นาที เราทำงาน 7 ชั่วโมงต่อวัน 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้คือไม่รวมงาน ไม่รวมชั่วโมง OT ถ้าสมมติว่า ผู้จัดการให้เราอยากให้เราทำงานเพิ่ม วันนี้โอเค อาทิตย์นี้ทำงานเพิ่มไปถึงกี่โมงกี่โมงก็ว่ากันไปนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว คืองานที่เราทำอ่ะมันค่อนข้างที่จะ หนักสำหรับร่างกายของเรานะคือเราเริ่มมาทำงานตั้งแต่เดือนกลางปีที่แล้วใช่ไหมมิถุนาคือปลายมิถุนานะคะ22มิถุนาโอเค จนถึงตอนนี้วันที่ 11 มกราเราทำงานมาประมาณ5เดือนนะคะทุกคนเรายืนทุกวัน บางวันเราทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ก็คือทำ OT นะคะ คือมีเลยอาทิตย์หนึ่งอะเราพักแค่วันเดียวอะทุกคนมันเหนื่อยมันยืนทั้งวันยืนทั้งวันแล้วมันสะสมเข้าใจไหมว่ามันเป็นแบบว่า คือความเหนื่อยล้าสะสมอะแล้วเราก็ปวดขาปวดร่างกายปวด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 ไปหมดเลยทุกคนนี่คืออะไรคลิปบ่นหรือยังไงนะคะ สรุปสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เรากินยาคุมอยู่นะคะในความคิดเห็นของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีน้องเสร็จคือมีน้อง1คน2คน3คน4คน5คน กี่คนก็ว่าไปแล้วเราอยากจะหยุด แล้วเราอยากจะคุมกำเนิดสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะเลือกคุมกำเนิดแบบวิธีใส่ IUD เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คือเรากินยาคุมอยู่นะคะใน อนาคตนะคะ เราก็สนใจอยากจะกลับมาใส่ IUD เหมือนเดิมนะคะ ดิฉันมาถึงจุดที่นั่งพูดอัดคลิปแต่ว่าฉันลืมกดอัดคลิปค่ะทุกคน โอเค ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะคะ คลิปมันก็จะยาวเว่นเวอร์ไปนิดนึง ก็พยายามหาสาระสำคัญนะคะของคลิปนี้ เป็นกำลังใจทุกคน เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคน fight กับปัญหา fight ทุกอย่างอะเข้าใจไหม ชีวิตเรามันก็ต้อง ผจญภัยอยู่ตลอดเวลานะคะ ชีวิตการทำงานของดิฉันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นด้านที่ดีมากเท่าไหร่ แต่มันก็ทำให้ฉันมีเงินเดือน มีเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่แล้วชีวิตมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ชีวิตเรามีค่ามากมายนะคะ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าน้ำประปา ค่าทุกอย่าง ชีวิตมันต้องมีค่าค่ะ ชีวิตมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ สู้ๆนะคะ ฉันก็สู้ๆ คือฉันก็พยายามทำตัวเองให้ happy ให้โอเคกับทุกสถานการณ์ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากนะบางที กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ คนข้างๆเราเราก็ support เขา เขาก็ support เรานะคะ ทำจิตใจตัวเองให้โอเคอะเนาะโอเคของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เรา happy กับอะไรแล้วก็โฟกัสกับอันนั้นทำอยู่กับตรงนั้นนะคะ เครียดมันก็เครียดกันอยู่ทุกวันมันก็เครียดทุกคนก็เครียดเครียดแล้วเดี๋ยวก็หายเครียดก็กลับมาเครียดอีกแล้วก็หายเครียดโอเค โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ